สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม ChampJudPai นะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักเตะที่หน้าตาน่ารักแล้วก็กวนที่สุดในประเทศไทย นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่คนสนใจมากที่สุดฉะนั้นวันนี้เราจัดไปฮะ Exclusive Interview กับอุ้มกังนัม ธีราทรบุญมาทัน จากนัดที่เราชนะมาเลเซีย 2-0 ในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ณ สนามศุภซึ่งทำให้เราเข้ารอบชิงมาเจอกับสิงคโปร์นั้น ประตูช็อตเด็ดที่แฟนบอลไทยพูดถึงอย่างมีความสุขที่สุด เกิดขึ้นในนาทีที่ 65 จากการซัดด้วยซ้ายเสียบเสาไกลของธีราทรบุญมาทัน แต่ นั่นมันคือท่าดีใจอะไร ต้องถามเป็นสไตล์แร็กเก้เลยนะฮะเฮ้ยนั่นมันคือท่าอะไร บางคนเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ อุ้มจะเต้นกังนัมใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงเต้นกังนัม
ก็ช่วงนั้นที่กระแสมันดังๆครับ ก็แบบว่าจะพยายามยิงประตูแล้วจะพยายามเต้นเพื่อแบบเอาใจแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค แต่วันนั้นมันมีความโชคร้ายอยู่อย่างหนึ่ง สงสัยเขาตื่นเต้นมากเขาดันถ่ายเห็นแต่ข้างหลัง วันนี้ต้อง replay ให้ดูหน่อย เอาเป็น feel แบบยิงมาเลย ดี ตอนนี้ทำอะไรตอนนี้อุ้มทำอะไรก็ดูดีไปหมด เพราะตอนนี้คุณเป็นวีรบุรุษ คุณเป็นหนุ่มน้อยกลับใจ เดี๋ยวผมจะพากให้นะฮะ และเดี๋ยวคุณมากังนำเล็กน้อย เดี๋ยว มันมาจากฟรีคิกใช่ไหม
มันจากฟรีคิก
ใครยิงใครยิง
จักรพันธ์วอนใสครับ
คือจักรพันธ์ยิงโกทุบออกมา แล้วคุณซ้ำยิงเข้าเสาไกลถูกไหมโอเค เอาละฮะทีมชาติไทยตอนนี้นำอยู่ 1-0 จากธีรศิลป์นะฮะเป็นลูกฟรีคิกจักรพันธ์ซัดลูกนี้โกทุบออกมาธีราทรบุญมาทันโอ้โหธีราทรบุญมาทันครับไทยขึ้นนำไป2-0โอ้ เดี๋ยวจัดเต็มพร้อมดนตรี 3 2 1 music เฮ้ย ดูดีกว่าในสนามเยอะ ปกติเราจะเห็นอุ้มเนี่ยเล่นเป็นแบ็กซ้าย ตอนนี้คุณเป็นปีกซ้ายแล้วเหรอผมดูจากตำแหน่งคุณเนี่ย
สลับกันขึ้นถ้าอนุชาลุกผมก็รับครับ ถ้าผมขึ้นไปลุกอนุชาก็รับครับคล้ายๆเป็นคู่เกย์กันด้วยนอกสนาม
อ๋อ โอเค
มีลุกมีรับกันทั้งนั้นนะ
ผัดกันลุกผัดกันรับไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
คือบอลสมัยใหม่มันต้องนั่นคำถามสุดท้ายทำไมคุณฟิตจัง ผมเห็นนักบอลไทยทุกคนวิ่งเยอะแต่ผมว่าคุณเนี่ยวิ่งเยอะแบบบ้าคลั่งที่สุดแล้ว คุณมีเคล็ดลับในความฟิตความอึดของคุณยังไง
มันคงวิ่งมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบว่า คือวิ่งไว้ก่อนครับเหมือนแบบดูพวกระดับโลกวิ่งแบบหน้าตั้งวิ่งวิ่งทุกลูกครับวิ่งไม่รู้ได้บอลไม่ได้บอลก็วิ่งไว้ก่อนอะไรเงี้ย
โอเค
อาจจะไม่ค่อยมีสมองด้วยใช้วิ่งไว้ก่อน
ถ้าไม่มีสมองแล้ววิ่งก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วก็ไม่วิ่ง
ใช่ฮะ
<laughs> โอเคครับ อุ้มกังนัมสไตล์ขอบคุณมากอุ้ม พรุ่งนี้เตรียมพบกับ2ซุปตาทีเด็ดรับแอนรุกทีมชาติไทย พรุ่งนี้จัดไปแบบเร้าใจ 5 โมงเย็นสวัสดีครับ